รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ อาชีพออนไลน์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับหลากหลายอาชีพ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแนวทางสำหรับอาชีพเสริม หรือเป็นกิจกรรมยามว่างของคุณผู้ชมครับ วันนี้ทางรายการอาชีพออนไลน์นำเสนอในชุด มือถือสร้างรายได้ กับอาจารย์ศิวกรโชตนาการสถิตครับ วิทยากรผู้มีประสบการณ์การทำงานด้านการถ่ายภาพ ซึ่งจะมาแนะนำเทคนิคการถ่ายภาพเบื้องต้น เพื่อสร้างรายได้จากมือถือด้วยนะครับ แต่รายละเอียดจะมีอะไรบ้างนั้น เชิญรับชมตอนนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการถ่ายภาพเบื้องต้นนะครับ การถ่ายภาพเบื้องต้นโดยใช้มือถือจะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้อย่างไร ปัจจุบันมีแพลตฟอร์มมากมายในประเทศไทยนะครับ ที่ใช้มือถือในการหารายได้ หรือเราสามารถเพิ่มรายได้ด้วย มือถือของเราเอง มีอยู่มากมายเช่น Grab Line Man Shopee Lazada หรือแม้แต่ Facebook หรือ Instagram เราก็สามารถหารายได้ได้ครับ แอปพลิเคชัน Line เป็นแอปพลิเคชันที่เราใช้แชทกัน เราสามารถหารายได้โดยการ direct message หาลูกค้าโดยตรง หรือว่าใช้เป็น customer service ได้ครับ เราจะมาเริ่มกันที่รูรับแสงนะครับ รูรับแสงหรือ aperture เนี่ย ถ้ารูรับแสงกว้าง แสงก็จะเข้าได้มากขึ้นครับ ภาพจะสว่าง การถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยจะทำได้ง่าย เหมาะกับการถ่ายคนหน้า คนชัดหลังละลายครับผม เราสามารถใช้รูรับแสงกว้างในการถ่ายภาพแสงน้อยได้ดี รูรับแสงกว้าง ตัวเลขรูรับแสงจะน้อยครับ ภาพจะสว่างขึ้น ส่วนรูรับแสงแคบ แสงเข้าได้น้อย ภาพจะมืดครับ ภาพส่วนใหญ่จะชัดทั้งภาพ เหมาะกับการถ่ายวิวทิวทัศน์ครับ ไม่เหมาะกับการถ่ายในที่แสงน้อย รูรับแสงแคบ เลขรูรับแสงจะเยอะ แล้วก็ภาพจะมืดครับ ต่อไปเราจะไปต่อกันที่ความเร็วชัตเตอร์หรือ shutter speed ชัตเตอร์เร็วเราจะสามารถถ่ายภาพได้นิ่งครับ ถ่ายกลางแจ้ง หรือถ่ายใช้แฟลชก็ได้ แสงจะเข้าในกล้องน้อย เหมาะกับการถ่ายภาพกีฬาหรือภาพที่ต้องการให้วัตถุอยู่นิ่ง ชัตเตอร์เร็ว ตัวเลข speed ชัตเตอร์จะเยอะขึ้นครับ ภาพจะมืดลง ส่วนต่อไป shutter speed ช้า แสงเข้ากล้องได้เยอะมาก มักใช้ถ่ายในที่แสงน้อยครับ เหมาะกับการถ่ายเอฟเฟกต์ไฟวิ่งเป็นเส้นๆ หรือการถ่ายพลุครับ ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดี ถ้าต้องการถ่ายภาพให้นิ่ง ควรใช้ขาตั้งกล้องครับ shutter speed ช้า ตัวเลข shutter speed จะน้อย ภาพจะสว่างขึ้นครับ เราจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ shutter speed นะครับ ถ้าเราต้องการถ่ายภาพในสตูดิโอเนี่ยครับ เราจะถ่ายกันที่1:125 โดยส่วนมาก เพราะว่าวัตถุจะอยู่นิ่ง แล้วก็ม่านชัตเตอร์เนี่ยจะทำงานได้ปกติ ไม่มีภาพสีดำในส่วนใดของภาพเข้ามาครับ ความเร็วในการถ่ายด้วยมือด้วยการใช้มือของคนถือไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยครับ ความเร็วที่สามารถถือได้โดยที่มืออยู่นิ่ง พอสมควรก็คืออยู่ที่ประมาณ1:60 วินาทีครับ ถ้าเราต้องการถ่ายเอฟเฟกต์ไฟวิ่งเป็นเส้นๆ หรือต้องการถ่ายพลุเนี่ยครับ เราอาจจะนิยมใช้ Shutter B ถ่ายก็ได้ครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องความไวของแสง ความไวของแสงหรือ ISO เนี่ยครับ ถ้าต่ำจะเหมาะกับการถ่ายกลางแจ้งหรือการใช้แฟลช ซึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ ISO 100 ถ้าเราถ่ายในสตูดิโอนะครับ การถ่าย ISO ต่ำสามารถถ่ายกับใช้ได้กับภาพทุกแบบ ISO ยิ่งต่ำภาพจะยิ่งเนียนครับ ISO ยิ่งต่ำตัวเลข ISO จะน้อย แต่ภาพก็จะมืดลงด้วย ISO สูง แสงเข้ากล้องได้เยอะมากขึ้น มักใช้ถ่ายในที่แสงน้อยครับ ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดี ISO ยิ่งสูง ภาพยิ่ง noise เยอะ ต่อไปเราจะมาต่อกันที่ทางยาวโฟกัสนะครับ ทางยาวโฟกัสหรือ focal length โดยหลักๆ ก็จะมี wide ครับ ก็คือทางยาวโฟกัสที่ต่ำกว่า 50 มิลลิเมตรลงมา ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 14 มิลลิเมตร 24 มิลลิเมตร 35 มิลลิเมตรครับ ภาพที่ได้จะเป็นภาพมุมกว้าง ชัดตื้นได้น้อย ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือทางยาวโฟกัสแบบ telephoto ครับ ภาพที่ได้เนี่ยจะมุมแคบกว่า แต่ว่าก็จะทำให้การถ่ายภาพชัดตื้นได้ดีกว่าเช่นกัน แล้วก็จะมีอีกระยะหนึ่งก็คือ ระยะ normal ครับ ซึ่งจะอยู่ที่ประมาณ 50 มิลลิเมตร ระยะนี้จะใกล้เคียงกับสายตาคน เหมาะกับการ เริ่มต้นหัดถ่ายภาพมาก ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของแสงนะครับ ลักษณะของแสง แสงแข็ง แสงแข็งจะให้ความรู้สึกชัดเจน สีสันสดใส แหล่งกำเนิดแสงแข็งก็อย่างเช่น แสงจากดวงอาทิตย์ครับ แสงนุ่มให้ความรู้สึกนุ่มนวลครับ เราจะเห็นแสงนุ่มๆจากที่ใดได้บ้าง แสงจากเช่น แสงจากดวงอาทิตย์ครับ ในขณะที่ฟ้าครึ้มหรือมีเมฆเยอะ หรือแสงที่ผ่านการกรองเช่น มีการกรองด้วยผ้าหรือกระดาษไข หรือว่าแสงจากไฟแฟลช ที่ถ่ายออกมาผ่านตัว softbox ครับ แหล่งกำเนิดแสงมีอะไรบ้างนะครับ แหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติก็เช่น ดวงอาทิตย์ครับ หรือดวงจันทร์ ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็คือแสงประดิษฐ์ แสงประดิษฐ์ก็ยกตัวอย่างเช่นหลอดไฟทังสเตนครับ หลอดไฟทังสเตนก็คือหลอดไฟที่ มีไส้หลอดเป็นเส้นๆอยู่ข้างใน หลอดฟลูออเรสเซนต์ ก็คือหลอด ที่คนทั่วไปเรียกว่าหลอดนีออน ที่ติดอยู่ตามบ้านเป็นหลอดยาวๆนะครับ และปัจจุบัน หลอดไฟ LED ก็คือหลอดที่ประหยัดไฟและก็ มีการใช้งานอย่างแพร่หลายมากครับ หลอดไฟแฟลชก็ถือว่าเป็นหลอดไฟประดิษฐ์เหมือนกันครับ หลอดไฟฉาย หรือว่าจอโทรทัศน์ ก็เป็นแหล่งกำเนิดแสง ที่เป็นแสงประดิษฐ์เช่นกัน ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องของอุณหภูมิของสีนะครับ แสงที่มาจากแหล่งกำเนิดแสงแต่ละชนิดกันเนี่ยครับ จะมีสีที่แตกต่างกัน โดยจะมีหน่วยในการวัด สีเป็นองศาเคลวิน หรือเคลวินครับ ค่าองศาสีที่เหมาะกับการถ่ายภาพสินค้ามากที่สุดก็คืออุณหภูมิที่ประมาณ 5,500 เคลวิน เพราะจะทำให้สีของสินค้าใกล้เคียงกับสีของจริงมากที่สุด ดูจากตัวอย่างนะครับ ที่ 1,000 องศาเคลวินเนี่ยครับ ภาพที่ออกมาจะออกเป็นสีส้มหรือสีแดงเลยด้วยซ้ำ ที่องศาเคลวิน 1,800 เคลวิน ตัวอย่างตรงนี้ก็คือประมาณของสีของเทียนไข ที่ 3,000 เคลวิน ก็คือหลอดทังสเตน เรามาที่กัน 5,500 เคลวินครับ ก็คือสีของแสงแดดในเวลากลางวัน ซึ่งจริงๆแล้วสีจะออกสีฟ้าอ่อนๆนิดหน่อย แล้วก็พอ 6,500 เคลวินเนี่ยครับ จะเป็นสีของท้องฟ้าตอนที่มีเมฆครึมๆครับ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของอุณหภูมิสีกันไปแล้ว ต่อไปจะเป็นเรื่องของสมดุลแสงขาวครับ สมดุลแสงขาวหรือ white balance คือการแก้ไขสีของ แหล่งกำเนิดแสงต่างๆที่ให้สีแตกต่างกัน นะครับทำหน้าที่แก้ไข ให้ออกมาตรงอย่างที่ตาเห็น สามารถปรับแก้ไขได้ทั้งก่อนและหลังการถ่ายภาพ แต่สำหรับการหลังการถ่ายภาพเนี่ย เราจะสามารถแก้ไขได้เฉพาะการถ่ายภาพแบบ RAW ครับ ส่วนการใช้สมาร์ทโฟนในการถ่ายภาพเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะตั้งค่าเป็นอัตโนมัติ นอกจากเราใช้แอปพลิเคชันพิเศษ หรือว่ามีการดาวน์โหลดโปรแกรมอื่นๆขึ้นมา เพื่อที่จะตั้งค่าได้ครับ หากเราต้องการถ่ายภาพโดยแสงธรรมชาติให้เราเลือกถ่ายภาพในเวลากลางวันในช่วงที่ไม่ใช่เมฆครึ้มหรือฝนตก เราก็จะได้อุณหภูมิสีที่เหมาะสม แล้วก็คุณภาพของแสงที่ดีด้วยครับ แต่ในกรณีที่เราต้องการจัดแสง โดยใช้ไฟต่อเนื่องแบบอย่างง่ายๆ ที่ไม่ใช่ไฟแฟลชนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านสามารถเลือกซื้อหลอดไฟที่มีอุณหภูมิสีอยู่ที่ประมาณ 5,500 ถึง 6,500 เคลวินได้ครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องการถ่ายภาพเพื่อการค้าครับ ในการสร้างคอนเทนต์สำหรับการใช้ เพื่อการขายสินค้าบนโลกออนไลน์ นอกจากเราจะต้องใส่ข้อมูลสินค้าให้ถูกต้อง ช่องทางการติดต่อไว้ในคอนเทนต์เรียบร้อยแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการใส่รูปภาพ ซึ่งมีอิทธิพลอย่างมากในการตัดสินใจ ของลูกค้าครับ การถ่ายภาพด้วยมือถือ จริงๆแล้วการถ่ายภาพด้วยมือถือสามารถนำไปใช้ งานได้หลากหลายมาก โดยเฉพาะในปัจจุบันครับ แต่ว่าเทคนิคการถ่ายภาพด้วยมือถือ แตกต่างกับการถ่ายภาพด้วยกล้องดิจิตอลขนาดใหญ่อยู่นิดหน่อยครับ เช่น การวางกล้อง เราอาจจะต้องพยายามที่จะ วางกล้องให้อยู่ในระนาบเดียวกันกับสินค้า เพื่อที่เราจะเห็นภาพสินค้าได้ ชัดเจนไม่บิดเบี้ยวครับ อาจจะลองซูมกล้องเข้าไปอีกหน่อย ให้เข้าไปใกล้ตัวสินค้ามากขึ้นอีกนิดนึง ต่อไปนะครับ อย่าลืมปิดแฟลชจากมือถือด้วย เพราะว่าแฟลชจากมือถือจะทำให้สินค้ามีสีที่เพี้ยนได้ครับ แล้วก็ถ้าหากเราถ่ายภาพในบ้านนะครับ อย่าลืมปิดไฟในบ้านให้หมดด้วย ถ้าเราถ่ายภาพด้วยแสงธรรมชาติ เราไม่จำเป็นต้องใช้แสงจากหลอดไฟครับ ส่วนเรื่องการซูมเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยครับ ซึ่งกล้องมือถือปกตินะครับ จะมี focal length อยู่ที่ประมาณ 24-26 มิลลิเมตรครับ ถ้าเราถ่ายอยู่ที่ 2 เท่าเนี่ย ก็จะทำให้ภาพไม่ distort เกินไปอยู่ที่ประมาณ 50-52 มิลลิเมตร เราก็จะได้ภาพที่ค่อนข้างสมจริงเลยครับ การถ่ายภาพจากมือถือสามารถใช้หารายได้ได้จริงๆหรอ การถ่ายภาพจากมือถือในปัจจุบันถูกพัฒนาให้มีคุณภาพดีและเพียงพอต่อการนำไปใช้ทำคอนเทนต์ออนไลน์ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การใช้ระบบ AI ในการถ่ายภาพเข้ามาประมวลผล เช่นการถ่ายภาพแบบ HDR ครับ ซึ่งเป็นการถ่ายภาพ 3 ภาพแล้วนำภาพทั้ง 3 ภาพมาประมวลผล แล้วรวมกันกลายเป็นภาพเดียว การถ่ายภาพแบบฟิวชั่นก็คือการถ่ายภาพหลายๆภาพ ซึ่งมากกว่า 3 ภาพอีกนะครับ แล้วนำภาพทั้งหมดมาประมวลผล โดยใช้ AI เพื่อให้เห็นรายละเอียดต่างๆได้อย่างชัดเจน สีสันสดใส และล่าสุดก็มีการพัฒนาระบบดิจิตอลซูมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ทำให้สามารถซูมได้ถึง 40 50 60 เท่า ตามที่เจ้าของผลิตภัณฑ์ได้โฆษณาไว้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างจากการถ่ายภาพด้วยมือถือ เห็นไหมครับว่าจริงๆแล้วมือถือก็สามารถ ใช้ถ่ายภาพสินค้าได้อย่างสวยงามเหมือนกัน อุปกรณ์ที่เราใช้ในการถ่ายภาพด้วยมือถือนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสมาร์ทโฟน อันดับต่อไปก็คือขาตั้งมือถือครับ ถ้าเราต้องการให้ภาพนิ่งหรือต้องการถ่ายสินค้ามุมเดียวกัน หรือว่าเรามีสินค้า ชนิดเดียวกันหรือแบบเดียวกันเยอะๆเนี่ยครับ เราสามารถใช้ขาตั้งมือถือได้ ต่อไปก็คือฉากหลังครับ เราสามารถใช้กระดาษ A4 กระดาษ A3 กระดาษสี กระดาษโปสเตอร์ กระดาษชั้นอ้อย มาเป็นฉากหลังได้ ต่อไปก็คืออุปกรณ์สำหรับกรองแสงนะครับ เราสามารถใช้กระดาษไขหรือผ้าขาวบางๆได้ ต่อไปก็คืออุปกรณ์สำหรับสะท้อนแสงครับ เราสามารถใช้โฟมสีขาวหรือฟิวเจอร์บอร์ดได้ อุปกรณ์สำหรับตัดแสง เราสามารถใช้โฟมสีดำหรือฟิวเจอร์บอร์ดสีดำได้ครับ วัสดุอื่นๆ เช่นเทปกาวดินน้ำมันขวดน้ำ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการถ่ายภาพได้ครับ ส่วนโทรศัพท์มือถือเนี่ยครับ ทุกคนมีโทรศัพท์มือถืออาจจะเป็นยี่ห้อที่แตกต่างกันแต่ไม่เป็นปัญหาแน่นอนครับ เพราะว่าในการสอนครั้งถัดไป ผมจะเน้นในการใช้ Auto White Balance นะครับ แล้วก็กล้องของทุกคนสามารถถ่ายภาพได้ เพราะว่า เราสามารถใช้ Focal Length ปกติอยู่ที่ประมาณ 26-50 มิลลิเมตรได้ สำหรับใครที่กล้องมีโหมด Portrait ก็สามารถใช้ได้ครับ ต่อไปในเรื่องของขาตั้งกล้องนะครับ ขาตั้งกล้อง เราอาจจะใช้ขาตั้งกล้องแบบมืออาชีพเลยก็ได้ หรือว่าเราจะใช้ขาตั้งกล้องแบบในภาพ ก็คือขาตั้งกล้องแบบ หนวดปลาหมึก เพราะว่าขาตั้งกล้องหนวดปลาหมึกเนี่ยสามารถวางบนโต๊ะใกล้กับตัวสินค้าได้เลย แต่ถ้าเรามีขาตั้งกล้องแบบมืออาชีพอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ก็ได้นะครับ กระดาษ A4 กระดาษ A3 สีขาวทำไมผมถึงเน้นให้เตรียมกระดาษสีขาวครับ เพราะว่ากระดาษสีขาว การถ่ายภาพสินค้าบนฉากสีขาวเนี่ยจะทำให้ผู้ชมรับรู้และตัดสินใจในการซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น ทำให้ภาพไม่มีสิ่งมารบกวนใดๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถถ่ายภาพอื่นๆ เช่นภาพไลฟ์สไตล์หรือภาพการใช้งานจริง เพื่อประกอบการขายสินค้าได้นะครับ โฟมสีขาวหรือฟิวเจอร์บอร์ดสีขาว ทำไมเราถึงต้องเตรียมโฟมสีขาว เพื่อที่มาสะท้อนแสง เนื่องจากเราเน้นในการถ่ายภาพสินค้าโดยใช้แสงธรรมชาตินะครับ แสงธรรมชาติส่วนใหญ่จะมักจะเข้าด้านเดียว การใช้โฟมสีขาวหรือฟิวเจอร์บอร์ดสีขาวเพื่อมาสะท้อนแสงอีกด้านหนึ่งเนี่ย จะช่วยให้แสง ที่ตกกระทบบนสินค้าของเรานี่ครับมีแสงที่เท่ากันได้ ต่อไปขวดน้ำนะครับ ทุกท่านสงสัยว่าทำไมผมถึงต้องให้เตรียมขวดน้ำ ตามในภาพเลยครับ ผมนำขวดน้ำมาติดกับ ตัวโฟมครับ เพื่อที่จะมาใช้เป็นตัวสะท้อนแสง เป็นการประดิษฐ์ขึ้นมาง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินมากมายนะครับ สังเกตได้ว่าส่วนใหญ่ผมจะใช้อุปกรณ์หรือวัสดุที่เรามีอยู่ในบ้านหรือสามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับ สำหรับวันนี้ สิ่งที่ได้เรียนรู้กันไปก็คือการถ่ายภาพเบื้องต้นนะครับ การถ่ายภาพเบื้องต้นอย่าลืมว่าเรามีองค์ประกอบอะไรบ้างอย่างเช่นรูรับแสงความเร็วชัตเตอร์ความไวแสงทางยาวโฟกัส แสงซึ่งมีความแตกต่างทั้งเรื่องของลักษณะของแสงแหล่งกำเนิดแสงทิศทางของแสงอุณหภูมิของแสงครับ และสมดุลแสงขาวก็คือการแก้สีของแสงที่มีอุณหภูมิสีแตกต่างกันนะครับ และอยากฝากให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ลองนำมือถือของท่าน มาถ่ายภาพสินค้าหรือของใกล้ตัวของท่านลองฝึกฝีมือในการถ่ายภาพของท่าน แล้วเรามาพบกันในครั้งถัดไปขอบคุณมากครับ
คุณผู้ชมสงสัยกันบ้างไหมครับว่า กล้องโทรศัพท์มือถือสมัยนี้ทำไมต้องมีกล้องหลายตัวมากกว่าสมัยก่อนตั้งเยอะ ผมขอสรุปว่าที่กล้องโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันที่มีจำนวนมากขึ้น ก็เพื่อแก้ไขข้อจำกัดในการถ่ายภาพยังไงล่ะครับ อย่างเช่น เซ็นเซอร์รับภาพของกล้องโทรศัพท์มือถือ จะมีขนาดเล็กกว่ากล้องดิจิทัลทั่วไป รวมถึงเลนส์ที่มีข้อจำกัด ดังนั้นเพื่อการถ่ายภาพที่ดียิ่งขึ้น เราจึงเห็นว่าโทรศัพท์มือถือสมัยใหม่ จะเพิ่มเลนส์มุมกว้าง เลนส์ซูม หรือแม้แต่เลนส์มาโคร ที่ช่วยในการถ่ายภาพระยะใกล้ แต่โทรศัพท์มือถือบางรุ่น จะเพิ่มกล้องที่สามารถวัดระยะตื้นลึกของวัตถุ หรือที่เรียกว่า Depth Sensor ที่ช่วยให้ทราบว่าวัตถุใดอยู่ใกล้หรือไกล หรือที่เราได้ยินกันว่า หน้าชัดหลังเบลอยังไงล่ะครับ กล้องโทรศัพท์มือถือบางรุ่นจะเพิ่มกล้องที่ใช้เซ็นเซอร์แบบพิเศษเพื่อช่วยประมวลผลอย่างเซ็นเซอร์รับภาพสี เซ็นเซอร์รับภาพขาวดำ สำหรับเซ็นเซอร์รับภาพขาวดำจะมีความสามารถในการเก็บแสงได้ดีกว่าเซ็นเซอร์รับภาพสีนั่นเองครับ คราวนี้คุณผู้ชมลองสำรวจโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมนะครับว่ามีกล้องถ่ายภาพแบบไหนกันบ้างครับ